ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อที่บอกว่า ไม่กล้าลงทุนก็ไม่เห็นกำไรนะคะ ถ้าไม่กล้าเปิดใจก็ไม่เห็นความสำเร็จนั่นเองนะคะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ มันอยู่ที่การเรียนรู้และการศึกษาของเรานะคะ บางคนนะคะมัว แต่กลัวนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะเรียนรู้อะไรเลย ไม่กล้าที่จะ ใช้เงินทำงานนะคะ ไม่กล้าที่จะลงทุนอะไรเลยนะคะ แล้วก็เก็บ เงินไว้ในธนาคารนะคะ แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อค่ะ มันเกิดขึ้นทุกปีนะคะ เงิน 1,000 บาทจะมีมูลค่าลดไปทุกๆ 3% ใน 1 ปีนะคะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ รีบศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับการลงทุน หรือไม่ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำงานบนโลกออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเสียโอกาสไปนะคะ เรายุคนี้มันไม่ใช่ยุคของการเก็บเงินสดอีกต่อไปนะคะ มันเป็นยุคของการใช้เงินทำงานนะคะ เพื่อให้ ได้ผลตอบแทนกลับคืนมาให้กับเรานะคะ แล้ว การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ จะไม่ได้บอกว่า เขาบอกอะไรดีเราก็ไปลงทุนกับเขาหมดนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไร เราต้องศึกษาให้ดีก่อน เราต้องไปทดลองให้รู้จริงกับตัวเองก่อน ถึงจะกล้าที่จะทุ่มทุนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครสอนเราได้นะคะ ไม่มีใครขับสอนเราได้จริงๆนะคะ แม้กระทั่งเขาบอกว่าการเทรดหุ้น แล้วได้ผลกำไรเยอะแยะมากมายเลยมหาศาลเลยอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเข้าไปโดยไม่มีความรู้ก็กลายเป็นแมงเม่าใช่ไหมคะ ก็เสียเงินไปเยอะแยะมากมายก็มีค่ะ เพราะฉะนั้น อะไรที่เขาบอกว่าดี เราอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ให้เราศึกษาก่อน ให้เรามั่นใจก่อนว่า อันนี้แหละที่เรา จะ ทำให้มันดีที่สุดนะคะ และพอเราเชื่อแล้ว เรามีความรู้แล้ว เราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ แล้วก็ทำให้มันสุดๆนะคะ ผล ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ และยุคนี้มันเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยุคดิจิตอลมันเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ เด็ก รุ่น อายุ 5 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบ 8 ขวบ 9 ขวบ 10 ขวบอย่างนี้ค่ะ ก็เข้ามาเรียนรู้พร้อมๆกับเราอายุ 40 50 60 เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นยุคของยุคดิจิตอลจริงๆ ยุคใหม่จริงๆที่เราต้องเรียนรู้นะคะ มือถือสมาร์ทโฟนมันก็เพิ่งมาไม่กี่ปีนี่เองนะคะ มันก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กที่เพิ่งเกิดมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำไม่ได้ทำไม่เป็น ให้รีบทำให้รีบศึกษานะคะ เพราะว่าถ้ามัวแต่ช้า มันก็ ไม่ทันเขานะคะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้ อยากให้ทุกคน กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีอาชีพเสริม อยากให้ทุกคนมีรายได้หลายๆช่องทางเพื่อ กันความผิดพลาด กันความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ การมีรายได้ช่องทางเดียวมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนตระหนักตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ายุคนี้ค่ะ เรา ต้อง มีรายได้ให้มากกว่า1ช่องทางแน่ๆค่ะ เพราะว่าสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเรานะคะ ใครอยากสนใจอยากมีรายได้เสริมหรือว่าอยากจะศึกษาในด้านของการลงทุนนะคะ สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้ แล้วก็สามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆได้เลยนะคะ เขาจะเป็นโค้ชเป็นครูเป็นพี่เลี้ยงคอยสอนงานให้กับพี่ๆ แล้วทาง indeem ของเรานะคะ เป็นบริษัทที่คอยช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนชาวไทยจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนปลดหนี้ อยากให้ทุกคนมีรายได้เสริม อันนี้คือเป็นสิ่งที่ บริษัทของเราตั้งใจที่จะให้กับทุกๆคนนะคะ ใครสนใจอยากเป็นสมาชิก ใครสนใจอยากจะร่วมธุรกิจกับ indeem ทักมาได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ